ทานบารมี ฌานบารมี
ทั้งหลาย
ทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมกันณปัจจุบันชาติ และขอพลังบารมีทั้งหลาย มาสู่ตัวข้าพเจ้าณกาลบัดนี้ เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมครอบจักรวาลเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะ พระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลกนะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิต ยะเปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้า ด้วยยะถาพุทโมนะนะมะพะทะพุทธังธัมมังสังฆัง ขอกราบอาราธนาบารมีพระรัตนตรัยโปรดเชื่อมโยงบุญบารมี ทานบารมี ศีลบารมี วิริยะบารมี เมตตาบารมี ปัญญาบารมี วาสนาบารมี ฌานบารมี และทานบารมี ทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมกันณปัจจุบันชาติ และขอพลังบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าณกาลบัดนี้ เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมครอบจักรวาลเปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโธนะ พระพุทธังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลกนะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต ยะเปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมครอบจักรวาล ด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้า ด้วยยะถาพุทโมนะนะมะพะทะพุทธังธัมมังสังฆัง ขอกราบอาราธนาบารมีพระรัตนตรัยโปรดเชื่อมโยงบุญบารมี ทานบารมี ศีลบารมี วิริยะบารมี เมตตาบารมี ปัญญาบารมี วาสนาบารมี
จับเลยพี่จับเลย
และญาณบารมี ทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมกันณปัจจุบันชาติ และขอพลังบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าณกาลบัดนี้ เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมครอบจักรวาล เปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ พระพุทธังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลกนะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต ยะเปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรม ครอบจักรวาล ด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้า ด้วยยะถาพุทโมนะ นะมะพะทะ พุทธังธัมมังสังฆัง ขออาราธนาบารมีพระรัตนตรัย โปรดเชื่อมโยงบุญบารมี ทานบารมี ศีลบารมี วิริยะบารมี เมตตาบารมี ปัญญาบารมี วาสนาบารมี ฌานบารมี และญาณบารมี ทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมกันณปัจจุบันชาติ และขอพลังบารมีทั้งหลายสู่ตัวข้าพเจ้าณกาลบัดนี้ เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ พระพุทธังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต ยะเปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้า ด้วยยะถาพุทโมนะ นะมะพะทะ พุทธังธัมมังสังฆัง ขอกราบอาราธนาบารมีพระรัตนตรัย โปรดเชื่อมโยงบุญบารมี ทานบารมี ศีลบารมี วิริยะบารมี เมตตาบารมี ปัญญาบารมี วาสนาบารมี ฌานบารมี และญาณบารมี ทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมกันณปัจจุบันชาติ และขอพลังบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าณกาลบัดนี้ เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมครอบจักรวาล เปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ สาธุ เรียบร้อยยัง
จะลืมส่งไปยอดปัจจัย ปัจจัยเอามือ
โอ้ มี
ส่งยอดให้หน่อย ส่งนี่ให้หน่อยค่ะ
อันนี้ได้รวมยังแบบ 8,000 3,000 รวมแล้วนะ ยอดเงินสดที่อยู่ตรงนี้ในพาน 20,000 892 บาท สาธุ แล้วยอดโอนเนี่ย ยอดโอนเท่าไหร่
ยอดโอนเนี่ย อันแผ่นแรกอะ แผ่นแรก 200,000 อะ
ยอดโอนนะ ยอดโอน 259,999 บาท 99 สตางค์ สาธุ ผ้าป่าสามัคคีคณะนายทหารเรือนำโดยพลเรือเอกชนินทร์ ชุนหรัพันธ์ รัชพันธ์ พลเรือตรี ดร.ประวิทย์ พิพิธ โกศลวงศ์ พลเรือตรีสมชาย แท่นนิล สาธุ
นี่นะ อันนี้ ชาวบ้านที่นี่
โยมบ้านท่าศาลา
เงินสดอยู่นี่
โยมท่าศาลา ผ้าป่าบ้านสามัคคี ญาติโยมบ้านท่าศาลา และบ้านสำราญ ญาติโยมที่ทำกับข้าวกับปลาอาหารด้วยเนาะ เปิดโรงทงโรงทานต่างๆ 12,100 บาท สาธุ จงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี พร้อมแล้วทั่วกัน มีใครจะต่อยอดไหม
ต่อค่ะอาจารย์ ต่อค่ะต่อค่ะ
ต่อ
ต่อ ต่อ
ต่อ ต่อยอดก็ต่อ ไม่ต่อก็จะสวดมนต์
ต่อค่ะ ต่อ ต่อค่ะ
อาจารย์สวดมนต์ต่อ
ใช้ละแนวต่อ ใช้ละแนว
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วก็ยอดสามยอดนี่รวมกันสิ ก็ได้เท่าไหร่ ทั้งยอดโอน ทั้งยอดไม่โอนนะ
อ่ะ พี่จินต่อยอดก่อน
Sampaṭicchāmi nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānī mama buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา namo buddhāya. ลาภพูนทวี มั่งมีศรีสุข โชคดีตลอดกาล เงินทองไหลมา นะ ชาลีติ buddho dhammo saṅgho รวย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  Sampaṭicchāmi nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānī mama buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา namo buddhāya. ลาภผลพูนทวี มั่งมีศรีสุข โชคดีตลอดกาล เงินทองไหลมา นะ ชาลีติ buddho dhammo saṅgho รวย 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 Sampaṭicchāmi nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānīmāma buddhassa svāhoma. Sampaṭicchāmi เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤา ฤา namo buddhāya. ลาภผลพูนทวี มั่งมีศรีสุข โชคดีตลอดกาล เงินทองไหลมา นะ ชาลีติ Buddho dhammo saṅgho รวย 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 Sampaṭicchāmi nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānīmāma buddhassa svāhoma. Sampaṭicchāmi เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤา ฤา namo buddhāya. ลาภผลพูนทวี มั่งมีศรีสุข โชคดีตลอดกาล เงินทองไหลมา นะ ชาลีติ Buddho dhammo saṅgho รวย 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 Sampaṭicchāmi nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānīmāma buddhassa svāhoma. Sampaṭicchāmi เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤา ฤา namo buddhāya. ลาภผลพูนทวี มั่งมีศรีสุข โชคดีตลอดกาล เงินทองไหลมา นะ ชาลีติ Buddho dhammo saṅgho รวย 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 Sampaṭicchāmi nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānīmāma buddhassa svāhoma. Sampaṭicchāmi เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤา ฤา namo buddhāya. ลาภผลพูนทวี มั่งมีศรีสุข โชคดีตลอดกาล เงินทองไหลมา นะ ชาลีติ Buddho dhammo saṅgho รวย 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 <laughs> เอา ที่ได้สร้างวัดติตาก็บ่รวย
อันนี้รวมยอดที่
โอน
ถวายซองด้วยค่ะ
ถวายซองด้วย
ถวายซองเมื่อเช้า 8,000
8,000 นะ รวมแล้ว 300,000 เอาตา 300,099 บาท 99 สตางค์ สาธุ
หลวงตาต่อยอด
โยมตา
ขอ 500 เจ้าค่ะ
เออ ตาต่อยอด 500 เต้ไปเอาย่ามอาจารย์โยกุฏิมาไป
ค่ะ ลองเหรอคะ
อยู่หน้ากุฏินั่น
เนี่ยอันนี้พี่ใส่แล้วเหรอเมื่อกี้เนี่ย500อ๋อค่ะเดี๋ยวแยกต่างหากค่ะเดี๋ยวจะบวก500ก่อน โอ้ยหลวงตา
เอามา
ใส่ที่ได้บวชแล้วบ่ค่ะตาหนูก็เอิ้นหลวงตาซะนะ
นั่นเอามานับรวมต่อยอดเต้ไปเอาย่ามกุฏิมานำ ใส่น้ำกัน ย่าให้เขาเรียบเด้อนับมันมีแต่ตัวนั้นตัวเลขกับตัวเงินจะอยู่ใส่
เห็นตัวเลขเงินที่เนี่ย
เต้เอาย่ามมาเต้
ต่อยอดก่อน
เอานับไงอันต่อยอดบันไดนี่ได้ยัง
ยังค่ะยังค่ะเอามาทีเด้อ
นับ นับให้เรียบร้อยจะได้ ประธานพิธีจะได้จุดเทียนโอ้เทียนเหี่ยวหมดแล้ว เทียนก็ลายแล้วห่อนลาย
นี่เขาบอกมาทางนี้หน่อยพี่เลย
นั่นไปทางโยมเบนโยมเบนโยมเบน
ยังไม่ครบค่ะยังไม่ครบค่ะ
9,999
เช้าโยมเบนก็ถวายมา 5,000 ร่วมกับพระป่าเมื่อเช้านี้
59สตางค์อีกเลย นี่
อยู่ในนี้ละอยู่ในนี้
หลังตัวยอดอยู่บนนี้เนี่ย
มาครั้งหน้าอาจจะมีหลังคา ครั้งนี้ ถ้ามีการเกิด ยังไม่เห็นเรา
9 0 9 9
มาแต่แรกก็มานอนชิ มานอนหญ้านอนดิน
ค่ะล่าสุดค่ะตัวนี้บัดนี้สุดท้ายบัดนี้บ่ต่ออีกแล้วล่ะค่ะบาทนี้
9 9
สุดท้ายอีนี้ค่ะบาทนี้ตา
มา 839 099ใบหนึ่ง
แต่เบิ่งก่อนค่ะยอดมันบ่งามค่ะที่ให้ตาแล้วสุดท้ายจ้ะ
บ่เนี่ย
ผู้ใดมาใส่ไว้ 999นี่นะ
839099
อย่าไปแต่งนะโยมเทวดา เทวดาเพิ่นที่ นั่นนะเทวดาเพิ่นสิให้3 ตัว 6 ตัวเจ้าดอกอันนี้มาแต่งยอดเรียบร้อยแล้วนี่นะโอ้ย ให้เลย
โอ้มาเพิ่มอีกแล้วตาเราตัดเก้าเก้าแล้วเนาะตาเนาะ
นี่แล้วก็มาจากไหนเจอมาเป็นร้อยใช่ไหม
ใส่เองมัน
อีกสลึงหนึงบอก
ตาใส่รอบัตร
เติมสตางค์นึง
999นะเรียกใบหนึ่งนะไปเอารางวัลที่หนึ่งไปอีกอะ
ใจง่ายวะ
หลายโพด 839099ผมบอกไปใบหนึ่งแล้ว นะ 839099นะได้อีกใบหนึ่ง
เอา ฮ้อนเนาะ ฮ้อนแล้วใจเย็นๆไว้ ฮ้อน ต้องใจเย็นๆ มาบ้านอยู่แล้ว มาบ้านสิ
3,600 3,600เหรอคะ จะลงเก้าเก้านิดเดียว
มันมีพลังมันมี มีตังค์นึงเนาะ มีตังค์นึง
โทษนะคะ
อันนี้ถือนะ เลขอายุหลวงปู่สุธรรมนะ ซื้อกันหมดแล้ว เลขอายุหลวงปู่สุธรรม 99 ปี
ไปทำที่ทำโมงนี่เหรอ อายุใกล้ๆเลย
ไม่ 60 เดี๋ยว วันนี้ 20 นี่ไง
ตามสบาย ตามสบายนะ เดินทางนะ เดินทางปลอดภัย โชคดี สาธุ สาธุ เจริญ เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยสำเร็จ เดินทางปลอดภัย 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 เอา วันนี้อาจารย์นิมนต์ทางเครื่องเลยครับ วันนี้เข้าพิธีแล้ว
นี่ค่ะ 300,000 เอาเงินให้ 300,000
มาขึ้นทางเทิงไป
นั่งบนครับลูก
179 ค่ะ
จะได้มาส่งยอดมา จะได้แล้ว จุดประธานในพิธีก็ไปจุดเทียนได้บัดนี้นะ 305,879 บาท 99 สตางค์ สาธุ เอา อาจารย์ต่อยอดอีก 10,000 บาท เอา เอา นี่จักรพล บอกเข้าไป นับ นับ ใส่เข้าไปในนี่ นับก่อน นับเข้าไปในนี่ แล้วก็บวกเข้าไป 10,000
10,000 บวกไปอีก 10,000
นับก่อน
มีค่ะ มีจุด 99 คือเก่า
ฟังมัน 10,000 บาท สาธุ รวมเท่าไหร่กันนี่
315,000
315,887 79 บาท 99 สตางค์ สาธุ เอาจุดเทียน จุดเทียน
สายสิญจน์โยจับไปเด้อ เดี๋ยวจะพากล่าวเด้อ
หัวหน้า หัวหน้าจุดเทียน
ต่อกันยาว อ๋อ
สามตัวเลย สามตัวนี้ล่าสุดเนาะ พนมมือเด้อ พนมมือ เอาแค่เทียน เอาแค่เทียน ธูปควัน เอา เราไปจุดข้างนอก พระแม่ธรณี แดดมันร้อน อย่าใจร้อน ให้ใจเย็นๆ เอาน้ำมาลูบไว้ นึกถึงน้ำเย็น น้ำเย็น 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 น้ำแข็ง น้ำแข็ง น้ำแข็งให้ได้ จะได้เย็น
คุณวาสนา